นี่ทุกคนกำลังสิเกี่ยวเอาข้าวไปเฮ็ดข้าวเหม้ากิน
ได้
แล้วค่ะ จะเกี่ยวเป็นการเป็นการมันก็สิเถือ
เขาไม่สูง
เฮ็ดข้าวเหม้ากินทุกคน ก็คือซื้อกินอยู่ตลาดนะมันแพงก็เลยเฮ็ดกินเอง พอดีเลยนี่พอดีเฮ็ดเหมา ว่างไว้กันปะเดี๋ยวจะจะคนเมื่อ มันอะไรวะอันนี้
อ่า
พอดีวะ เกี่ยวข้าวเหม้าทุกคน เฮ็ดข้าวเหม้า โอ้คือสิมีปลาในเบิ่ง
ครับ
ก็จะฟังตอนนี้ก็จะจะเรื่องๆอยู่วะ เขายังพอซื้อมาเลยปะ
เขา โดแดง
อ๋อ งามมาเลยเนาะ
ว่านสองร้อยคนในปีนี้นะ
คืออยู่ได้
<laughs> เลาะวงเบิ้ลละเขา
บ่ปีปีกายนี่ปีกายนี่เขาอันนี้บ่
กายที่เขานี่บริใส่ปถุงใส่แต่แถวนี่ไป
โอ้
<coughs> ได้ร้อย รายแรกว่าสองร้อยให้ค่ารถก็
เออ
หกสอบเจ็ดสอบ
เนาะมันงามเลยผมบ่คันอย่างแน่เบิ่งอันนี้ก็เขาอันเดียวกันเด้อบ่ทางหลังกันนี่แม่นเบิดบ่นี่
เดี๋ยวกันเบิดอันนี้มันเขาเจ้านะแม่มันใส่
โอ้
เบิด เรียกว่าสองร้อยสี่
ได้ดอก
เขามันเสมอกันเด้เราเบิดละ
เออเขามันงามเสมอเลย
เขามันเสมอกันเขากินร้อยแล้วนะ
งามนะบ่คือปีอันปีที่ข่อยมาปีนั้นเนาะ
ฮะ
มันแดงๆปีปีที่ข่อยมาปีนั้นนะข่อยเนาะโอ้มันอยากแดงๆ อันนี้เขางามอีหลี เขาค่อนข้างงามนะนี่ คือทุกคนต้องหาเลือกเอาที่หมากที่มันแบบค่อนข้างสีแก่ๆในจักหน่อยนะแต่ว่า คันแบบว่า นี่นี่แบบนี้แบบนี้ แบบนี้ อันนี้แบบนี้คือแบบว่าไปเฮ็ดข้าวเหมาได้นะนี่ มันไปเฮ็ดข้าวเหมาได้แต่ว่าถ้าเกิดว่า เอ่อเป็นแบบแบบอ่าแบบนี้ อ่าเนี่ยหยิกออกมาเนี่ยมันเป็นมันเป็นเขาเอิ้นว่าเขาเป็นน้ำนมทุกคน เนี่ยเขาอันนี้เขามันเป็นเขาเป็นแบบน้ำนมมันก็มันมันก็ยังยังยังเฮ็ดบ่อยากได้นะก็แล้วแต่แล้วแต่บอลที่แบบว่า สิเอาเขาเฮ็ดน้ำนมก็ก็อาจสิเฮ็ดได้แล้วแต่คนแล้วแต่คน มักแล้วแต่คนอยากเฮ็ดอะนะ อืมแต่ว่า อันนี้ เสียไปเฮ็ดก็คือหมากให้หมากมันสิแก่ๆหน่อยๆนึงสินะเนี่ย เนี่ยบ่เป็นน้ำนมเกินไปนะทุกคนประมาณนี้ เนี่ย บ่เป็นน้ำนมเกินไปไปขัวก็พอดีแบบ มันสิหอมพอดีเลยเขาตอนนี้เนี่ย ประมาณนี้นะ เกี่ยวข้าวเหม้าอยู่ แต่คอย ให้พ่อเกี่ยวก่อนพ่อเกี่ยวคนเดียว พ่อคอยบ่เกี่ยว
ตายได้กูเอ้ยผมบ่อยาก
โอ้โหได้บักลายหนึ่ง เฮ็ดข้าวเหม้าทุกคน เฮียน้ำอึกทึก ให้ย่างไปเที่ยงหมดแหละ ไปเฮ็ดอยู่เที่ยง เขาหนักทุกคนเลยเฮียน้ำอึกทึกเลยตอนนี้นะ แม่แม่แม่มันสิเฮียอะไรนี่ยัดเข้าไปก็ได้นี่ นี่นี่ พอแล้วนะแม่มันลายเลย
เดี๋ยวขึ้นนี่เด้ มันสิพอกินบ่อันน่ะ
มันลายเลยนะ โอ้บังมังหนักมาหนัก
ปาชีหม้ออีกเลยให้เป็นรูแล้ว
เออ แน่แน่เฮียอะไรพ่อห่วงหนึ่งแม่แม่เก็บเอาต่อนะ โอ้ปวดแขนมา <laughs> หนักกี่ หนักขนาดทุกคนเลย ปวดแขน
นะโงดบานนี้
อ้าว ป้า เจ้าเอ้ยซ้ำสิคูดบาทที่นี่
เอาบ่วงเนาะ
อืมอันนี้ก็หูดออกเลยทุกคน หูดเอาแต่เม็ดมันบ่ได้บ่ได้ผาดเอาคือสมัยก่อน
อ๋อนั่นแหละ
<laughs> คันสมัยก่อนนี่สิผาดแบบนี้ สิผาดแบบนี้ แต่ว่าเขามันบ่สุกมันก็บ่หล่นออกแต่ว่าอันนี้สิเฮ็ด เอ่อข้าวเหมาเด้ แล้วก็หูดออกอันนี้ อ่า
เออมันแห้งได้ลมมาก
หลายขนาด ใส่หูดเอาใส่เลย
หอดนี่แหละสิหอดใจ
ที่แม่ในเซียนขนาดนั้น
ว่าไม่เราเคยเห็น คนเก่าว่าเทียบไม่ได้แล้ว
เซียน
เคยเขาเคยจะจัก ผัดเอา
มีคนเคยเห็น
จะได้เอาใบอันนี้มันออกมันไหม
โอ้ยก็หูดเอาโลมออกจังซี่ซื่อๆมันมันสิหูดแวะออกจนหมด เอาทงพูดมาอีกพอมั่งมาปูอีก
มันได้ไหมอ่ะ
ก็สร้างบ่แม่นสิขัวบ่ไหม เอาเอาไปทางไหน
เอ๊ะพูดกระช่ามขัว
เอาไปทางไหน
อ๋ออันนี้เดี๋ยวเราก็
พอบักทัดกับแม่บักทัดอยู่ก็โอ้
เอาไปใส่น้ำก่อนได้เลย
ยอยากกินข้าวเหม้าได้ปะเฒ่า
เอาไปใส่น้ำข้าวอันตะลีมันออกก่อนเขาต้องไปซื้อ
จังสันบ่แม่
โอ้ยพอมึงเห็ดแล้วบ่ได้เช้าได้ที่ดอกเพิ่ง
เนี่ยอันนั้นก็กินที่กินกินมาหา ซ้ำกินไม่ใส่กันเออ
เออจะนั่งทั้งผู้
เออเจ้าไปนั่งข้างนั้น เออ
นี่แหละสิอยากเช้าใส่น้ำใส่ในจะนอนเราก็เห็ดตัดตัดตัดเขาเดียวเราขัว
บ่กล้าเอาวะบ่กล้าเอาหลีกออกเลยเหรอ
เออ
มันตำมาแล้วไปผัดมันก็ปิ้วออกเองมันนะ
โอ้ยบ่ได้หลายปานนี้
อันนี้กำลังขัวอยู่
แล้วแล้ว
ขัวใส่กระมังใหญ่ๆเลย เนี่ย
กูเช็ดละเปิบแล้วแล้วว่าเป็นอย่างนี้แค่
ขัวให้มันแห้งให้มันหอมนะทุกคน แล้วตากให้มันแห้งแล้วก็จังเอาไปตำ จังไปทุบจังสิได้เป็นข้าวเหม้าบ่แม่นง่ายเด้
โอ้ทุบไปสามเทื่อพุ่น
เนี่ย
ให้จะทุบหึงกับฮอดสาม
เออใน ในกระมังตัวนี้ก็มีตัวนี้บ่ทันได้ขัว เพิ่งขัวไปกระมังหนึ่งตัวนี้ขัวเรียบร้อยนะ ทาให้มันแห้งแล้วก็จังสิตำได้ป่ะทีนี้
เยอะจ้า
สายตำอีพออีแม่และตำ หากินทางนี้ นี่ทุกคนทุบ หลังจากที่คั่วแล้วก็เอามาทุบบาดนี้ ทุบแล้วจังเอาไปผัด นี
พัดแล้วทุบอีก
่ เออ นะทุกคนในกระมังนะ อืม ใส่ทุบเอาบ่บ่ได้ตำ บ่ได้ใส่ลงสีสีทุบเอาอีก สุดยอดแล้วนะ ใกล้สิเบิดแล้วป่ะ ใกล้สิเบิดแล้ว
นี่แหละ ทุบไปถึงกับพับไป พับก็ทุบอันนี้ก็ ทุบอันนั้นพอ ถ้าทุบผึ่งก็เป็นเอาเลย อันนี้ตำตำเปลือกนี่ทุบเปลือก
เฮ้ยแกเอาเบอร์เกลือ
อืม
จะไปเอากุ้งไม้ข่อยก่อน
อันนี้ก็เดี๋ยวก็ไปผัดอีกทุกคน ทุบทุบทุบแล้วก็ไปผัด ผัด เทื่อหนึ่งแล้วก็มาทุบอีกก็กินได้เลยบัดทีนี้
ยังหลายอยู่ซะแล้ว
เออเนี่ยทุกคน กำลังแบบว่าทุบแล้วก็ไป ฮอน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 ออก นี่ก็ทุบไปเรื่อยๆมันกำลังสีได้แล้วนี่ นุ่มขนาดเลย
อีจักเทื่อเด้สิไหลสองเทื่อบ่
หอม
หอมนุ่มชื่นใจ
โอ้ยหอมทุกคนเลย หอม หอมข้าวเหม้าแล้วก็นุ่มๆอ่อนๆอาจะได้ก่อนไก่เฮียนั่นแหละเดี๋ยวสิทุบให้เบิ่งนี่ นี่แหละ บ่มีหงสีดอกบ่ได้ใส่หงสี นี่แหละหงสีทุบเอาแล้วก็ไปฮอนเอาเด้ๆ
ช่วยหายกันในครอบครัวเนี่ยเออ
หั่นได้พูดให้นะ พัดให้มันออกเขาเอาเข่ากากออกแคบออก
มันจะงามจะได้กิน
ไม่ได้กิน นี่นี่ครับ เดี๋ยวจะทุบ
ทีแรกก็จะพาลูกทิพย์คือแม่บอกชานะผักขาว
ทุบ เออ
กินไหลได้ปะ
บ่ต้องไปซื้อซื้อเขามันแพง
โอ้ทำนี่เขาได้เป็นแสนนี่
โลนึงก็หลายบาท
ทำนี่เขาได้เป็นแสนสองแสนนี่ทำที่ไหน เดี๋ยวทำทุกคน
ทีนี้ อยากเฮ็ดเอาภูเขาเป็นธงผู้เฮ็ดบ่เบิดดอก
ได้เป็นแสนนี่
นี่เพื่อสิได้กินทุกคน สายพัดเขา นี่ปลาตัว
ใช่เอามาตัวนั้น
สายทุบแล้วเลยละ
เอามาเฮ้ยตัวนั้น
จับดีเฮียเนี่ยจับดี
โอ้ยเฮียนี่นี่นี่เฮีย
บ่ฮู้ว่าบ่เฮีย ผัดแล้วก็มาเหลือกมาเก็บออกทุกคนเพื่อสิได้กินแบบแซ
<laughs> ทุ่กคน
บๆได้เพื่อสิได้ ก็บ่แปลกดอกราคามันแพงอะนะก็เลยเฮ็ดกินเองดีกว่าบัดนี้
โอ้ยซ้ำนี่
นี่แหละ
แล้วสองแสนจะซื้อกินเนี่ย
เฮีย
โอ้แพงขนาดเลย
ไอจื้อเลยสิ
อันนี้ก็ผัด นี่
อย่างซ้ำนี่
เฮ็ดกินเองทุกคนเอ้ย
กำเนี่ยไอ้เก้าพัน
อืม
ตัวนี้ก็บ่ทันได้แตกซ้ำนะ
ข้าวเมา นี่ทางนี้กล้องจะเพ่งอยู่ทางหลังนี่ทุกคน
เต่าไว้ก็ได้
เมาเขา
โอ้ จังน้อยก็แล้วดอกจังน้อยก็ได้กิน ยังผัดอยู่
ไฟไหม
เมื่อไงมันแห้งก็เอามาต้มถ้วย
นี่ทุกคนแล้วแล้วนี่ ที่เหลือก็ยังกองอยู่หันอยู่ก็ตอนนั้นก็ ผัดไปทางนี้ก็ยังผัดอยู่แต่ตัวนี้แล้วแล้ว
ตรงนี้กินไดู้
อาก ตัวนี้กินได้
แล้วก็ยังมีกากนะ
ดูทุกคน
ดมอีกเลย
ดึง
หอมหอม
ดึง ดึงที่กินกับมวนแล้วเลยใช่ปะ
เออ
อืม
แล้วก็แล้วก็นุ่มๆน้ำได้บ่ได้แข็งนะทุกคนเลย
แล้ว แล้วสิเก็บผักแห้ง
นี่แหละของแท้ของแสบมันเป็นแนวนี้ คันซื้อเอาก็มันได้กินบ่จุใจได้น้อยๆนึง
กำหนึ่งสิบพันเลยนะ
แล้วก็อีกอย่างก็ มันก็แข็งอีก
โอ้ยขายก็ได้หลายเติบแล้ว
อันนี้คืออ่อนนุ่มเลยแบบเฮ็ดกินเองอะนะ อืม หอม
เอาให้พวกดูใช่ไหม
อืม
หวานชื่นใจ
อยู่ปูได้ไหมล่ะ อยู่ปูเด้อ น้ำลายของเฮียได้ยำอยู่แซ่บน้ำลายของเฮียน้ำอยู่
แต่ถ้วยแต่จานแม่มันอันนั้นเป็นเจียงกันค่ะ
คักขนาดทุกคนเลย อืม คักนะ
เดี๋ยวนี้เมียกับน้ำลายเหือน้ำจักกักกัก
กินได้
กินสดๆที่แหละมันแซ่บถ้าบ่ใส่กะทิใส่นั่นแล้วมันเละ
หอมมั่งทุกคน งุ่มปากหอมมันมั่ง
บ่แซ่บ
หอม คักเลย เอาลองคำบักไงผมดูฮะ คนเฮ็ดยังบ่ทันได้ลองสักคำ <laughs> อืม
มันยาหวีแล้วไปสอนแล้วอิ่มยาหวีแล้วอิ่มแล้วป่านนี้ ก็เกยสั่นแม่สร้างอยู่
โอ้มาให้เล่าอีกเว้ย พบมาให้เล่าแน่นอนหนึ่ง
ไปแลนไปหาย
ไอ้ไผ
ไปเชย
เว้ยเราอยู่นาคุณ
เช็คเราอยู่ใส่
เช้านะ แต่เฮ็ดที่แรกจะมาให้คนกินเลย
เอาจังซี่คัน คันปากเรามีโชคมีลาภมีวาสนากะ เราก็แลดมาซะมื้อมื้ออื่นหรือมื้อแลงมาเล่นนำซะจะเอา อืม
เฮ็ดที่แรกเลยสู้วันอิ่มจะใหญ่คนกินละโอ้โห แต่จะมือเฮ็ดเยอะอยาก
อืม
เฮ็ดหลายกว่านี้ป่ะ
โอเคทุกคน
เราดูทับนี่ล่ะ
ไปละคลิปนี้บ๊ายบาย
ผู้เบาให้แล้วเขาครับจะมีใครครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวฝากแชร์คลิปนี้ ไปให้จักจักแค่ดีปะ อืมแล้วแต่แล้วก็แล้วก็แล้วกัน อืม อืม
เฮียว่าแหละแต่เสียดายแห้งนี่พอแล้วครับ
ครับ บ๊ายบายทุกคน